พี่แม่ใหญ่วิไปไหนแล้วพี่ปะโบบอก
นี่ถ่ายทอดสดอยู่เหรอเนี่ย
ฮะ
ถ่ายทอดสดอยู่เหรอ
ตั้งนานแล้วพี่ เฮ้ยลืมไป
อ้าวตายแล้ว
ลืมไปตั้งนานแล้วครับแม่ว
พี่ครับ
ิ
<laughs>
เอาบดีเหาะเลย
ฮะเบอร์สี่หก
ไปถ่ายทอดออกรายการอะไรนี้ เดี๋ยวความลับพี่ก็แตกกันดิ
เอาบดี อ๋อครับครับ
<laughs>
เลย
<laughs>
ลบถ่ายทอดสดไปเลย
ไม่ใหญ่
ความลับอะไรพี่
ป่านนี้วันหน้าเราเข้ามาดูยัง ไอ้ยาผมยังหั่นกระจายอยู่เลยไม่ได้นี่
I won my last
ยัง
เดี๋ยวไปแอบ
match.
มีแค่โดมแหละเข้ามาเนี่ยมันบอกว่าขอเล่นด้วยครับแต่
อ๋อครับ
มันพิมพ์มาว่าขอเล่นด้วยคน คนสิครับแต่ว่ามันไม่เห็นมันออนเลย
เออไม่เห็นออน ถึงได้ดีโปโรไปรับเอาเขาไปเล่นกับเพื่อนได้แล้วเรียบร้อย
เออ
พี่เบาประจำเนี่ยพี่เบาอะ ตายเรื่องเนี่ย
ไปนินทาเขาเดี๋ยวเขาก็มา
เออให้มาพี่เบาป่านนี้ไม่รู้เดิม
<laughs>
กลับไปโคราชไปเจอ50 ดีกรีได้เลยวันนี้พี่
เมาไปแล้วใช่ไหม
เออ ไปกอดเสาเถียงอยู่แล้ว
<laughs> บรรยากาศดีอะนะถ้ามีเสาเถียงเนี่ย
ถ้าพี่เบาได้ยิน เออใช่ก่อไฟกลางทุ่งนา
อะไรจะฝากไปถึงพี่บาโวฝากยังไง
ได้ดีปาปุ
ฝากไปเลยฝากไปเลย
เออกว่าพี่ ก็กลับไปบ้านก็อย่าของเราเยอะครับพี่ครับ
เป็นห่วงสุขภาพด้วยนะครับพี่ใช่ไหม
จะเดินธุระเยอะครับครับ
แยกย้าย
อ๋อ
ครับให้ใส่โซดาเยอะๆครับพี่ครับให้โซดาเยอะ
<laughs> ใช่ใช่ เป็นห่วงสุขภาพด้วยนะครับพี่บาโวน้องๆเป็นห่วงครับ
ๆครับ
ไปแยกย้าย
อาตมา เป็นห่วงครับ ให้ญาติโยมใส่โซดาเยอะๆตับไตไส้พุงมันจะได้เตรียมพร้อม ตับมันจะได้ทุเลาไปบ้างครับถ้าเราใส่โซดาเยอะๆใส่เหล้าอ่อนๆ
รู้แบบนี้กินบ่อยใช่ไหมพี่
คนที่อัดเสียงพระพยอมมาอยู่ข้างบ้านผมนี่พี่ไอ้คนที่อัดเสียงพระพยอมอ่ะตอนนี้แกเสียแล้วแต่ว่าครั้งหนึ่ง7-8
อ๋อ
พันแกขึ้นไปอัดให้เขาเนี่ยที่เขาทีวีอ่ะ
อ๋อ
ครับช่วงนี้แกเสียแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยแกเป็นดาราตลกเป็นญาติกับผมเนี่ย
อืม
ที่ว่าที่ออกโทรทัศน์ว่าเตือนเป็นคำเตือนอะไรเกี่ยวกับกินเหล้าอะไรแบบนี้ พี่ดมชื่อพี่ดม
อ๋อ
โหอะไร
แกเสียแล้วตอนนี้แต่ว่า
เตือนไม่ให้กินเหล้าเหรอ
ไปอัด ครับไม่ครับเป็นอัดเสียงเทนพระพยอมอ่ะ
อ๋อเป็นเสียง
ที่ออกทางทีวีอ่ะพี่ ครับเท่าแต่เสียงนี่
ดีนะ
ไม่ใช่เสียงพระพยอมตัวจริงอ่ะพี่ดมคน
ดีนะ
ข้างบ้านผมนี่เขา
ดีนะไม่มาจนเครียดกินเหล้าเนาะ
อืม ตึงเครียดกินเหล้าไอ้นู่นอีกคนนึงกินเหล้าเนาะ มันจะยิงทำไมวะลูกปืนมีน้อยๆไอ้สัส
มีสัตว์ออกมาแล้วหนึ่งตัว
ไหนอะ
<laughs>
โอ้
เนี่ยติดมาจากแม่ยายเนี่ย
มันมีตั้งนานแล้วปะ เจวีอะเจอบ่อย
เออไม่ <laughs> ติดมาจากแม่ยายทั้งนั้นแหละไอ้สันดาน
มา พี่ พี่กำลัง
วันนี้สันดาน
เมื่อคืนไอ้
พี่ทาพา
อ๋อ
เสียคนไงเนี่ย
เออ
อ๋อเมื่อคืน
ไม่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 
สไปซ์มันพูดผมยังไม่กล้าเอาลง YouTube เลยเมื่อคืนน่ะ ที่มันคุยกับพี่เรา
เหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อเออ
ซิ่งอ่ะ เออผมยังไม่เอาลง YouTube เลยแม่ง
เออ
พูดอะไรของมันไม่รู้
ได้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 เดี๋ยว
อะไร
ทีหลังทีหลังผมเบรกไอ้เดี๋ยวผมเบรกไอ้ทีหลัง จะไปมันกี่หืน
เอ้าปืน
ผมก็เบรกไม่ทันนะเมื่อคืนอ่ะผมก็เลยปล่อยเลยผมก็เลยไม่ได้ปิดมันก็ลง Facebook ผมอยู่แต่ว่า ไม่รู้นะ
เออไม่ได้
อืม
เสียปลิวกัน
เออเฟซ
เออไม่ได้ไม่ได้
บุ๊กก็ไม่ได้ไม่ได้แจ้งตรงแจ้งเตือนอะไรผมเลยอะก็เลยปล่อยเลยตามเลย
อ๋อ
แต่ไม่แน่
ครับครับ น่าจะไม่เป็นเหตุไม่มีอะไรเยอะแยะไม่มีอะไรเสียหายลงไป อาจจะคนที่ตรวจตอนนั้นเมาเหล้าขาวอยู่ถึงก็ไม่ได้ตรวจว่าเออน้ำราม24นี่พูดอะไรบ้าง
ทำไมอ่ะ มีผู้สาวไหม
มันคุยเรื่องผู้สาวเรื่อง18บวกอะพี่
อาจจะไปมัน เออฮะ เออมันก็พูดว่าจะไปมันก็
เนาะ
บางทีเราก็ลืมเลยตามลืมไปด้วย มันนึกได้เอาคนไรอยู่
เออ
เนี่ยเดี๋ยวผมจ้างนักเพจกันพี่น้ำ Cowboy and the พับจี Adventure เราซิ่ง
อืม
เอ้ยเฮียมอยู่
คนนะพี่มันยิงผมเกือบน็อกอะแต่มันยิงมันยังไม่แม่น ยังไม่แม่นพอเดี๋ยวคูณหกผมหายไปไหนแล้ววะ เอาทำไมเงียบกันเลยได้ยินเสียงปืนขึ้นมาเงียบเลยมันอยู่ตรงไหนนะ เห็นปะ
อยู่บนบ้านนั้นเนี่ย
นี่ใกล้พี่อยู่
ฮะ
มันอยู่ใกล้ๆพี่มันอยู่ใกล้ๆทางที่พี่อยู่เนี่ย
โอเคโอเค เราก็อยู่ด้วยกันนี่ตอนเนี้ย
เออ
ใกล้มากเลยใช่ไหม
ใช่ เสียงใครวิ่งมาวะอ๋อเบอร์สอง
ผมพี่
มันอยู่บ้านหลังไหนไม่รู้
เดี๋ยวผมเช็คบ้านนี้ก่อน น่าจะไม่มีบ้านเนี่ยผมเข้าแล้ว
ผมไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยนี่มันอยู่ในน้ำไหมพี่
โอ้ยนี่ข้างหลังเราข้างหลัง
ฮะ บ้านนี้ไม่มีอย่าโยนระเบิดมานะ
เนี่ยมันอยู่ฝั่งเนี้ย
ฝั่งไหน
มันอยู่แถบฝั่งป่านี่เลย
ทำไมมันไวจังอะมันเมื่อกี้มันก็ยิงเจวีอยู่นะ
ไม่รู้อะ
มันยิงพี่น้ำได้ไหม มันคนละตัวกันแน่ผมว่าพี่
ฝั่งไหนเจวี
เห็นมันอยู่ทางแถบนี้แหละทางแถบป่านี่ทางแถบป่า
Marked a location.
แต่ไม่รู้จะตรงไหน
ในป่าเขียวๆเนี่ยเมื่อกี้ มันนอนอยู่นี่ผมว่าพี่น้ำเราก็อยู่ในนี้ก่อน
ไม่เราตอนนี้ผมข้องใจไอ้ตัวยิงเจวีเนี่ยอยู่แถวนี้แหละ
ใช่ เดี๋ยวพี่ไปหาลูกแก้วต่อกันนะ
ใจเย็นใจเย็น
เขากำลังอัญเชิญใช่ไหม
เอ้า เจวีไปคนเดียวแล้วเหรอฝั่งนู้นนะ
อืม พี่เข้าตรงฝั่งนี้ดิ ไม่เจอ
มันอยู่บ้านนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องเดินคู่กัน นี่ไง นี่ไงอยู่ใกล้ๆเลยอยู่ใกล้ๆเลยเจวิ
มาแล้วพี่น้ำ ที่ผมนี่
ได้ยินเสียงรอยเท้ามันปะ ตามผมมาตามผมมาเราต้องไปด้วยกัน
นี่อยู่ด้านนี้พี่อยู่นี่อยู่นี่
Watch out!
ชั้นบนชั้นบน ชั้นบนพี่ขึ้นชั้นบนชั้นบน เอาเลยชั้นบน
Help!
นี่กินด้านในในพี่
Watch out!
มันอยู่นี่ นี่
Watch out!
เดี๋ยวดึงผมนะ ดึงผมหน่อยครับอย่ายิงปืนอย่ายิงปืนดึงผมหน่อย
เก็บของใหญ่เลย
สันดาน
ยิงปืน
สันดาน
อ๋อมันมายัดเรา
Thank you.
นี่
แน่เลย
ความก่อน
มันมี M4 ปะ ไม่มี
ไม่มีพี่มีมนะ ขอในนี้ไอ้ยาลูกอย่างอีกเดียวเอง
พี่กำลังจะเอานั่นอยู่
โอ้ยไม่ได้ปั๊มยาที
กำลังว่าจะเก็บลูกแก้วอยู่
ไปเก็บต่อลูกแก้วตรงไหนอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องหากัน
มันเปิดเราไม่น็อก
ตายยัง มันมีตัวว่ะมันมีตัวว่ะ มีตัว
กำลังไปเจ๊วิ รอผมแป๊บ
เออมันมาหาพี่นี่แหละ
ไหนอะ
ในบ้านที่พี่อยู่นี่แหละ
อยู่บ้านเดียวกันเหรอ ใช่ไหมอยู่บ้านเดียวกันไหมตอนเนี้ย
อืม
เนี่ยมันจะเดินอยู่แถวนี้
เดี๋ยวจะแถวบ้านใกล้ๆนี่แหละ
ใกล้ๆผมเนี่ย
อ่ะ
มันจะวิ่ง อยู่ใกล้ๆผมเนี่ย ไม่รู้ที่มันอยู่ไหน
มีรถมาด้วยมันมาเอาคืนแน่เลย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อันนี้บอท
Awesome.
มีอยู่ฝั่งไหนแกมีอยู่อีกทีนะ อืม กูเลยไม่จบสักทีลูกแก้วกูนี่
ย้ายบ้านย้ายบ้านเราย้ายบ้าน
น้อง นี่ตายแล้วกัน
มีรถมา
เรือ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  เรือไม่เรือเรือ
มันจอดแล้วมันจอดแล้ว
เรือพี่เรือมัน
คานเข้าบ้านคานเข้าบ้าน
เบอร์สี่นี่ เอา โอ้ยเอ้ยกูจะมาช่วย
รถ
กู
ไปไหนเนี่ยพี่รถ
มันอยู่แถวนี้แหละ ใจเย็นนะ เจวิเจวิมันอยู่ใกล้ๆเจวิอ่ะ
อยู่ที่บ้านของกู
อ๋อมัน
โอ้ยไอ้สัตว์
เอาหมดที่
ไอ้ยาไอ้สัตว์นรก
มันมาเอาคืนแน่เลย
ชุดเหมือนเราเลย
มาเอาคืนมาเอาคืน
พ่อมึงไอ้สัตว์นรก พ่อมึงไอ้